ความหวังใหม่ของโรมันกอนซาเลสหลังจาก WBC สั่งให้เอสตราด้าป้องกันกับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นโดยที่ผู้สันทัดกรณีในวงการมวยโลกของนิการากัวได้ให้ความคิดเห็นว่าการที่สภามวยโลกสั่งให้ฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้าต้องเจรจาเปิดศึกภาคที่สามพร้อมขึ้นป้องกันแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC ในไฟต์บังคับกับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นอดีตเจ้าของเข็มขัดเส้นเดียวกันสองสมัยชาวไทยในไฟต์ต่อไปโดยขีดเส้นตายให้เจรจากันให้ลงตัวก่อนวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ก่อนที่จะมีการสั่งประมูลต่อไปหากว่าคุยกันไม่รู้เรื่องและจะต้องชกกันภายในเก้าสิบวันหลังจากนั้นว่าการตัดสินเช่นนี้เท่ากับว่าทางสภามวยโลกได้ปิดประตูชั่วคราวในการทำเงินก้อนโตของโรมันกอนซาเลส super world champion รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ลงชั่วคราวเพราะนั่นหมายถึงไฟต์ล้มแชมป์และล้างตากับทางเอสตราด้านั้นจะต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนโดยเงินก้อนโตที่สุดที่ทางโรมันเคยได้นั้นก็คือไฟต์ที่ถูกเจ้าแหลมศรีสะเกษ knockout ในยกที่สี่คือ หกแสน ดอลลาร์เหรียญสหรัฐส่วนในไฟต์ล่าสุดกับอิสราเอลกอนซาเลสนั้นเขาได้ ห้าแสน ดอลลาร์มากเป็นอันดับที่สองที่เขาเคยได้อย่างไรก็ดีแม้ว่าประตูการทำเงินก้อนโตของโรมันจะถูกปิดลงชั่วคราวแต่ก็ยังมีประตูบานหนึ่งที่เปิดกว้างให้เขานั่นก็คือการป้องกันแชมป์หารายได้ย่อมๆกับมวยรองบ่อนที่จะไม่ทำให้เขาต้องเจ็บตัวมากนักเหมือนกับที่จะต้องพบกับเอสตราด้าหรือแม้กระทั่งกับเจ้าแหลมศรีสะเกษในการชกไฟหน้าโดยที่ผู้สันทัดกรณียังกล่าวต่ออีกว่าไฟหน้าของโรมันนั้นอาจจะเป็นการชกเพื่อพิสูจน์แชมป์หนึ่งเดียวของ ดับเบิลยู บี เอ ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์กับผู้ชนะระหว่างโจชัวฟังโกแชมป์โลกปกติคนปัจจุบันชาวอเมริกันที่กำลังจะขึ้นป้องกันแชมป์กับแอนดรูโมโลนีคู่ปรับเก่าเมื่อไฟต์ก่อนชาวออสเตรเลียที่จะพบกันในคืนวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ซึ่งไม่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะก็จะเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่แข็งจนเกินไปของโรมันกอนซาเลสเพราะทางฟังโก้นั้นก็เชื่องช้าและหมัดก็ไม่ได้หนักหน่วงอะไรแถมการป้องกันตัวก็ยังแย่อีกต่างหากส่วนด้านของแอนดูนั้นแม้ว่าจะมีความรวดเร็วและมีหมัดชุดที่ดีแต่ก็ไม่ดีพอที่จะต้านการบดเบียดตัดเวทีของโรมันได้อย่างแน่นอนประตูบานใหม่ของโรมันนั้นจึงนับได้ว่าไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายแต่อย่างใดเพราะยังไงเองก็คงจะเป็นของตายที่จะสามารถทำเงินเข้ากระเป๋าได้อย่างสบายๆโดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อมากมายแต่อย่างใดนั่นเองผู้สันทัดกรณีได้กล่าวไว้